ช่วงนี้มาดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะที่ร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนอินเดียสมัยพิเศษณกรุงนิวเดลีและเตรียมลงนามพันธมิตรเศรษฐกิจภาคตั้งเป้าเพิ่มมูลค่าการค้าเป็น 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2558 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคณะเดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนอินเดียสมัยพิเศษและเยือนสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศอย่างเป็นทางการโดยเริ่มที่พุทธคยาซึ่งเป็นพุทธสถานสำคัญของพุทธศาสนิกชนเพื่อสักการะพระมหาเจดีย์พุทธคยาพระพุทธเมตตาและพระศรีมหาโพธิ์มีพระราชรัตนรังสีหัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลนำสวดมนต์หน้าพระแท่นวัชระอาสน์สถานที่ประทับตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมเก็บใบโพธิ์ที่หล่นจากต้นศรีมหาโพธิ์จากนั้นไปสักการะพระพุทธรูปใหญ่ที่วัดเนรัญชราวาสก่อนถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์โดยมีเจ้าอาวาสวัดเนรัญชราวาสนำเยี่ยมชมวัด ส่วนที่วัดไทยพุทธคยาหลังนายกรัฐมนตรีถวายเครื่องไทยธรรมแล้วพระสงฆ์9รูปสวดมนต์ให้พรและมอบโพบัลลังก์พระพุทธเมตตาเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการทำงาน
คณะสงฆ์ทั้งหลาย ก็ได้ปันพรอวยพรให้ ท่านนายกและก็คณะ ได้ รับความศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์คือ success successful ให้ประสบความสำเร็จสมปรารถนา นั่งอยู่ในหัวใจ ของ พุทธบริษัทและประชาชนชาวไทย ยิ่งนานเท่านาน
นายกรัฐมนตรียังเป็นประธานพิธีเริ่มโครงการก่อสร้างกุฏิกรรมฐานซึ่งทั้งหมดเป็นการส่งเสริมและขยายการท่องเที่ยวเชิงศาสนาและวัฒนธรรมไทยอินเดียพร้อมกับแนวทางดูแลพุทธศาสนิกชนที่ไปกราบสักการะสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา จากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินทางต่อไปยังกรุงนิวเดลีเพื่อร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดอาเซียนอินเดียสมัยพิเศษในโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ 20 ปีอาเซียนและอินเดียพร้อมถ่ายภาพหมู่ร่วมกับผู้นำอาเซียนทั้ง 10 ชาติและนายโมฮัมหมัดซิงนายกรัฐมนตรีอินเดีย โดยจะร่วมลงนามรับรองเอกสารวิสัยทัศน์ของผู้นำอาเซียนอินเดียเพื่อเป็นกรอบความร่วมมือด้านการค้าการลงทุน ตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียนอินเดียและนำไปสู่ความตกลงเป็นพันธมิตรระดับภูมิภาค โดยตั้งเป้าหมายเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างอาเซียนอินเดียเป็น 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2558 สนับสนุนทางการเงินจากกองทุนอาเซียนอินเดียเพื่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะได้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาบุกรุกพื้นที่ป่าในหลายจังหวัดกำลังเร่งดำเนินการเพราะว่าไม่เพียงแต่การแก้ปัญหาป่าเสื่อมโทรมยังเป็นการฟื้นฟูป่าต้นน้ำให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งค่ะติดตามได้ในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะพบกันในรู้ทันน้ำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ การบุกรุกพื้นที่ป่าต้นน้ำเป็นนโยบายสำคัญที่รัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่กำชับให้ทุกจังหวัดเร่งแก้ปัญหาอย่างเช่นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะได้มีการสำรวจพื้นที่ป่าต้นน้ำเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนหลังจากมีการบุกรุกพื้นที่ป่าค่ะ การสำรวจพื้นที่ป่าต้นน้ำแควน้อยบำรุงแดนครอบคลุมพื้นที่4อำเภอคือวังทองวัดโบสถ์นครไทยและชาติตระการโดยการสำรวจครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกำชับให้แต่ละจังหวัดที่มีพื้นที่ป่าต้นน้ำได้สำรวจและฟื้นฟูให้อยู่ในสภาพที่ดีนอกจากนี้แล้วนะคะพื้นที่ดังกล่าวก็มีการร้องเรียนจากประชาชนว่ามีการบุกรุกของกลุ่มนายทุนสวนยางและผู้ประกอบการรีสอร์ทเข้าไปจับจองพื้นที่เบื้องต้นก็พบภูเขาต้นน้ำถูกบุกรุกปลูกสวนยางและไถปรับสภาพพื้นที่เป็นบริเวณกว้างนายปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกก็จัดชุดเฉพาะกิจเข้าพื้นที่ทวงคืนพื้นป่าพื้นที่ต้นน้ำเขื่อนแควน้อยพร้อมกับจะมอบให้เจ้าหน้าที่สำรวจพื้นที่ป่าถูกบุกรุกภาคพื้นดินและจะตามหาบุคคลที่อ้างกรรมสิทธิ์เพื่อนำมาตรวจสอบสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์พื้นที่หากพบมีการบุกรุกเพิ่มเกินกว่าที่กฎหมายคุ้มครองก็จะรีบดำเนินคดีทันทีค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อมูลการบุกรุกพื้นที่ป่าต้นน้ำก็ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อจะได้แก้ปัญหาก่อนที่พื้นป่าต้นน้ำจะถูกทำลายหมดนะคะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่า 60 ปีแห่งการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงช่วยเหลือประชาชนในทุกด้านที่ประสบปัญหา โดยพระราชทานความช่วยเหลือ และพระราชทานแนวพระราชดำริในการจัดทำโครงการต่างๆ อาทิ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งปัจจุบันได้กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศกว่า 4,000 โครงการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกลทรงให้ความสำคัญกับชนบทมาก ด้วยทรงเห็นว่าชนบทนั้นเป็นพื้นฐานของประเทศชาติมีพระราชดำรัสอยู่หลายครั้งว่า ถ้าประชาชนในชนบทอยู่ได้ประเทศไทยทั้งหมดก็อยู่ได้ แต่ถ้าชนบทอยู่ไม่ได้ประชาชนหรือประเทศทั้งประเทศก็คงจะอยู่ไม่ได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมองชนบทเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจสังคมและเป็นส่วนประกอบของชาติบ้านเมืองและการเมืองอีกด้วย งาน80%ถึง85%ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงงานด้านชนบทตั้งแต่เช้ามืดจรดค่ำ พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมพสกนิกรและทรงงานอยู่ในชนบทนั้นซึ่งเป็นภาพที่ประชาชนเห็นกันตลอดมา พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทุกแห่งบนพื้นแผ่นดินไทยโดยมิได้ทรงย่อท้อต่อความลำบาก ประทับได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นริมทางหรือกลางหมู่บ้าน และก่อนที่พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปณที่แห่งใด ก็จะทรงทำการบ้านก่อนอย่างละเอียด พระองค์จะทรงพระปรีชาในศาสตร์ทุกด้านทรงนำมาแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกหลักเกณฑ์และถูกต้อง หลักในการพัฒนาตามแนวพระราชดำรินั้นทรงยึดหลักภูมิประเทศและทรงยึดหลักให้เกียรติคนเสมอมา
ตามติดภัยแล้งกับสบอช.ในวันนี้จะพาไปดูการเตรียมให้ความช่วยเหลือกับประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันค่ะ
ในจังหวัดลำปางเราครับเราจะมีอ่างเก็บน้ำ อยู่3ขนาดครับขนาดเก็บน้ำขนาดใหญ่ ขนาดกลางและขนาดเล็กครับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่จะมีอยู่2แห่งครับคือเขื่อนกิ่วลมและเขื่อนกิ่วคอหมาครับปัจจุบันครับเขื่อนกิ่วลมจะมีปริมาณน้ำอยู่ที่ครับประมาณ74ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นประมาณ 70% ของความจุ ในส่วนของเขื่อนกิ่วคอหมาครับจะมีความจุปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ117ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นประมาณ 86% ของความจุ เขื่อนใหญ่ทั้งสองเขื่อนครับมีความจุรวมกันอยู่ที่ประมาณ221ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นประมาณ 80% ของความจุนะครับปริมาณน้ำดังกล่าวครับในเขตพื้นที่ชลประทานครับไม่ว่าจะในเขตของเขื่อนใหญ่เขื่อนกิ่วลมกิ่วคอหมาในเขตขนาดกลางขนาดเล็กครับถ้าในเขตชลประทาน เรามีน้ำให้เพียงพอสำหรับให้พี่น้องเกษตรกรและให้พี่น้องประชาชนได้อุปโภคบริโภคได้ครับซึ่งเราจะ เน้นความสำคัญในเรื่องของอุปโภคบริโภคเป็นหลักก่อนและก็มาเกษตรกรรมครับก็ขอยืนยันครับว่า ในเรื่องของภัยแล้งสามารถรับมือได้ครับเราสามารถช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปรังกับพื้นที่ของพืชไร่พืชผักสวนครัวและการอุปโภคบริโภคและรักษาบริเวณได้ครับ
คุณผู้ชมในภาคเหนือต้องรู้จักใช้น้ำด้วยนะคะ เพราะขณะนี้บางพื้นที่ที่มีน้ำที่คุณผู้ชมจะใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคน้อยลงแล้วค่ะ รู้ทันน้ำวันนี้ สวัสดีค่ะ